เดี๋ยวเอามาซับน้ำมันแป๊บ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอาเรียงมันสูงไป
กล้องไปไหนวะจะให้ถ่ายไปให้ดูได้โชว์คนบางคน
เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้
ไม่จะถือและโชว์คนบางคน ก็ก็เนี่ยแหละดีแล้ว อ่ะเอาลง
อืม โอเค
อ่ะเอาถ่ายมา ฉันให้ถ่ายเพราะว่าฉันจะไปโชว์คน ให้มันรู้ว่าอาหารไทยเป็นแบบนี้
เดี๋ยวพี่หนูโรยก่อนหรือว่าจะเอาตอนโรย
ให้โรยก่อนค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูโรยพี่ถือไว้ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ คนในไลฟ์เขาก็อยากดูเหมือนกันเนาะโอเค นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหอม สักครู่นะคะ เราได้ละ เราใส่กระดาษทิชชู่เนาะ ทีนี้เราก็จะเอาไป เอาไปโรยข้างบนเลยเนาะ เพราะว่านี่นะคะ เอาว่าจะกดไอ้นี่ให้พี่พูดแล้วหนูก็จะกดแล้วหนูก็ลืมไปเลย เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะหนูจะกด เมื่อกี้หนูให้พี่โชว์หนูจะกด highlight เวรกรรมแล้วหนูก็ลืมไปละ <laughs> เออเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่พูดใหม่อีกรอบก็แล้วกัน เดี๋ยวหนูขอเช็ดหม้อไหแตกปก เดี๋ยวค่อยพูดกันใหม่แป๊บหนึ่งได้ highlight ชมที่ว่าอาหารทอดมันเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมชิมแล้วเลิศเลย
เอาว่า เราได้อินเทอร์วิวไปแล้วครั้งห
ใช่แต่ว่าหนูลืมกด
นึ่งนะ
highlight
อ้าวพี่พูดไปตั้งนานไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ใช่ก็นี่แหละ พอมาจะจับนี่ก็เลยลืมไปเลย เวรกรรมก็บอกแล้ว
อันนี้ start again หรือว่า
Start again please please thank you.
You before you go to outside you never put about your mobile just start now.
No, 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 no. I mean, I want to make highlight. Highlight is mean five minutes from show how to I cooking. Okay.
And before not yet. Is that okay?
Uh, yes, now I'm live stream. Okay.
Now again.
Then I want to show some, maybe I give some my friends later for my clip video. This is our only live stream and mention the people is never go to live stream, right? And then they go to my clip video looking and then I show you how to uh, Thai cooking and
And then style and
okay. Okay, I show you what is โอเคนะคะตอนนี้นะคะ
เอ่อ ทอดทอด
เสร็จแล้วทุกคนเอามา เดี๋ยวเริ่มเลยนะ
อันนี้คืออาหารที่เสร็จแล้วนะคะ
อ่า
รูปลักษณ์ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ อันนี้คือหลังจากเราทอดเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ใบกะเพราตกแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงาม ซึ่งมันจะทำให้อาหารซึ่งน่าทานมากขึ้น แล้วอย่างหนึ่งก็คือทอดมัน อันนี้นะคะคืออร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ คือวันนี้มาคุ้มเลยค่ะ เท่ากับเป็นร้านอาหาร นะคะ แล้วเอ่อ พะแนงไก่เนี่ยคือรสชาติมันใช่เลย เหมือนเราอยู่บ้านเราที่เราไปทานร้านอาหาร แล้วเราสั่งพะแนงทอดมันโดยพื้นฐานนะคะ ถ้าเราไปกับฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ขั้นแรกเลยก็คือทอดมัน
ใช่
ทอดมันเนี่ยฝรั่งจะเรียกว่าอ่า เอ่อเขาจะไม่เรียกทอดมันนะคะ เขาจะอ่า
Fish cake.
fish cake เออใช่ค่ะเขาจะเรียกประมาณนั้นว่าเอ่อ fish cake fish cake เธอสั่งให้ฉันที ซึ่ง แต่ละร้านอาหารไทยรสชาติก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะไม่เหมือนกัน
รสชาติแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเราไปเราจะจำได้เลยรสชาติร้านนี้เป็นยังไงร้านนี้เป็นยังไง
อือฮึเราก็จะไปบ่อย
ใช่ค่ะถ้าว่าร้านนี้ถูกใจอันแรกเลยที่เราสั่งก็คือชีสเค้กลักษณะจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าปังอร่อยแตกต่างกันแต่วันนี้ มาที่ที่บ้านนี้ของแนนเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่เค็มมาก นุ่มแล้วก็เด้งแล้วก็ไม่เผ็ด มีรสชาติของอาหารซึ่งยอมรับว่าอร่อยค่ะเพราะปกติแล้วจะเป็นคนที่ชอบทานมากเราจะบางครั้งเนี่ยเมืองเราเนี่ยไม่มีอาหารไทยเลยไม่มีเลยเราจะต้องไปอีกเมืองเมืองนึงเพิ่งจะไปทานอาหารไทยแต่ร้านที่เราไปไม่ใช่ว่าจะอร่อยซะทุกอย่างนะคะ
ๆใช่
เราจะจำได้ว่าอะไรอร่อย
ใช่ถ้าร้านไหนอร่อยเราก็จะไปไกลแค่ไหนเราก็จะไปเหมือนเมืองไทยแหละ
ถ้าวันนี้เราใช่ ถ้าวันนี้เรา ใช่ถ้าวันนี้รู้ว่าร้านนี้อร่อยเราก็อยากทานวันนั้นเราก็จะไปบางทีไปไกลมากค่ะจากเหนือเนี่ยไปเกือบถึงทางทางใต้ทางอะไรไปเลยนะคะเราก็ยังไปกันเพื่อที่จะไปทาน
นะต่อไปก็ต่อไปก
อันนี้ก็เป็นไก่ทอด
็ ไก่ทอดนะไก่ทอดโรยด้วยหอมทอดแล้วก็
ไก่ทอดอันนี้ก็ ยังไม่ได้ลองชิมนะคะแต่มีความสัมผัสก็คือกรอบๆกรอบๆข้างล่างก็มีกระเทียมเจียวโรยแล้วก็ตัวถั่วผักชีมีการตกแต่งที่ดูสวยงามซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่แตกต่างจากร้านอาหารไทยที่เราไปทานก็ลักษณะคล้ายๆกัน
ผักชีเดี๋ยวค่อยชิมอ่ะ ใช่กรอบกรอบนุ่มใน ใช่ใช่ นะ นี่เปียบเลยเดี๋ยวเราเอาแตงกวาวาง
ใช่
แล้วอันเนี้ยแล้วก็จะสวยโอเคแล้วก็อันนี้ต่อ
ก็ต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นพะแนง
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผัดผัก
ซึ่งพะแนงเนี้ย เป็นอะไรที่ popular มากสำหรับที่นี่นะคะเพราะฝรั่งจะชอบมากเลยขั้นแรกก็คือ
อันนี้เป็นพะแนงไก่
พะแนงค่ะอันนี้เป็นพะแนงไก่ แต่บางที่ก็จะเป็นพะแนงเนื้อพะแนงหมูแต่อย่าลืมนะคะว่าพะแนงเนื้อที่นี่นะคะเขาจะตุ๋นเนื้อไว้เลยค่ะแล้วก็ทำน้ำแกงไว้แค่ว่านี่คือมัสมั่นอะไรแล้วก็เอาเนื้อลงมา
ใช่